สวัสดีครับ พี่น้องท่านผู้ชมครับ มื้อนี้ก็ ตามที่พ่อเฮงเคยเว้าสู่ฟังเนาะครับเนาะ ว่าพ่อเฮงสิไป ซอยงานขาวดำนะครับ พร้อมทั้งก็สินำเอา ตัวเลขเกี่ยวกับตัวผู้เพิ่น จากไปนะครับ มาเป็นตัวเลขโชคลาภให้กับพี่น้อง เอฟ ซี ที่รอรับชมอยู่ทางบ้านนะครับ สำหรับวันนี้พ่อเฮงก็ได้นำเอานะครับ ตัวเลขเกี่ยวกับอายุ เลขฝาโลง และก็พศเกิดของเพิ่นนะครับสามอย่าง นะครับพ่อเฮงสิเอามา ให้พี่น้อง นำเสนอให้พี่น้องได้ รับชมรับฟังกัน นะครับ ในบางช่วงก็สิเป็นภาพนิ่งบางช่วงก็สิเป็นภาพวิดีโอ พี่น้องก็ ลองเบิ่งนะครับเด้อแต่ว่าพ่อเฮงไปยามใดพ่อเฮงมักสิโชคดียามนั้น ไปงานแบบนี้ล่ะกลับมาพ่อเฮงมักสิโชคดีบ่เป็นฝาโลงก็เป็นอายุของเพิ่น ครับ บ่เป็นฝาโลงก็เป็นอายุของเพิ่น ซึ่ง คนที่เพิ่นจากไปนี่นะครับ ก็ยังเป็นคนหนุ่มอยู่นะครับ เป็นคนหนุ่ม ยังทันได้มีครอบครัวนะครับยังทันได้มีครอบครัวอยู่ เป็นคนหนุ่ม สาเหตุที่เพิ่นจากไปก็บ่รู้แน่ชัดนะครับแต่ว่าบ่บ่แม่นอุบัติเหตุนะครับ เป็นเจ็บไข้ได้ป่วยธรรมดา มื้อนี้ก็ แขกเพิ่นก็หลายนะครับแขกเหรื่อเพิ่นก็มาหลาย แล้วพ่อเฮงก็สิ เอาแนวทาง นะครับเกี่ยวกับตัวเพิ่นนี่ละ เอามา เอ่อให้พี่น้องได้รู้จักนำนะครับ แต่ว่าพ่อเฮงเคยโชคดีตลอดเด้อครับเด้อ บอกไว้ก่อนนะครับก็อีกอย่างนึงก็ ต้องขอ อนุญาตนะครับ จากทาง เจ้าภาพเพิ่นนะครับ ขอนำเอา ตัวเลขเกี่ยวกับ ตัวเพิ่นนี่ มาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกัน นะครับหาเทื่อ เป็นทุกขลาภหาเทื่อเป็นโชคลาภเนาะครับเนาะ สำหรับ แนวทาง เรื่องจังซี่นะครับก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละท่านแต่ละคนนะครับเด้อ ขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละท่านแต่ละคนให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ บ้านเฮาก็คงสิเคยเห็นอยู่ดอกนะครับเคยเห็นอยู่ ว่าส่วนมากบางเทื่อก็สิมีเลขบักเขือพร้อมนะครับ สิมีเลขบักเขือพร้อม แต่เจ้านี่ บ่บ่มีนะครับ บ่ได้เอาเลขบักเขือมานำนะครับบ่ได้เฮ็ดบักเขือ ก็สิมีแต่เท่านี้ล่ะนะครับ ส่วน สิโชคดีหรือบ่โชคดีพ่อเฮงก็บ่ฮู้เนาะครับเนาะ ก็ขออนุญาต ดวงวิญญาณของเพิ่นผู้เพิ่น ได้จากไปขอให้ ตัวเลขเกี่ยวกับโตของเพิ่น เป็นโชคลาภให้กับ เอฟ ซี ของพ่อเฮงทุกท่านทุกคน เป็นภาพนิ่งนะครับในช่วงนี้ เดี๋ยวพ่อเฮงก็สิขึ้น ตัวเลขให้นะครับขึ้นตัวเลขให้ สามอย่างนะครับเด้อ ขึ้นให้สามอย่าง ก็สิมี ขั้นแรกเลขอายุ นะครับ ขั้นที่สอง ก็สิเป็นเลขพศเกิด แล้วก็ เลขฝาโลงนะครับในขั้นที่สาม ซึ่งมื้อนี้ฝาโลง ก็เห็นแล้วนะครับพอเห็นเห็นแล้วก็มีอยู่สามตัว มีฝาโลง เลขฝาโลงมีอยู่สามตัว เดี๋ยวพอเฮงก็จะขึ้นให้เลยนะครับ เลขฝาโลง ก็สิเป็น หนึ่งหกศูนย์นะครับเลขฝาโลงคือหนึ่งหกศูนย์ ส่วนเลขอายุนะครับ เออเลขพศเกิดนะครับพศเกิดสองห้า สามหนึ่งนะครับ เกิดพศสองห้าสามหนึ่ง ส่วน อายุของเพิ่นก็ สามสิบเจ็ดปีนะครับอายุสามสิบเจ็ดปี ก็ตามนี้นะครับเด้อ พี่น้องท่านผู้ชมกับพิจารณาเบิ่งนะครับ ขึ้นอยู่ที่ความเชื่อนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล สำหรับ ตัวเลขเกี่ยวกับเพิ่นพ่อเฮงขอย้ำอีกเทื่อนึงนะครับ ตัวเลขเกี่ยวกับตัวเพิ่นนี่ก็คือ เลขฝาโลงหนึ่งหกศูนย์นะครับ ฝาโลงคือหนึ่งหกศูนย์ ส่วนพศเกิดก็สองห้าสามหนึ่งนะครับสองห้าสามหนึ่ง
อายุสามสิบเจ็ดปี
แล้วก็ อายุเพิ่นก็สามสิบเจ็ดปีนะครับ
สามสิบเจ็ดปี
สามสิบเจ็ดปี ขอให้พี่น้องท่านผู้ชมนะครับใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อ ขอให้เฮงเฮงปังปังร่ำร่ำรวยๆกัน นะครับ ขอให้ดวงวิญญาณของน้องนี่ อ่าดล บันดาล ให้เป็นตัวเลขโชคลาภนะครับ ให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับ
อายุสามสิบเจ็ดปี สามสิบเจ็ดปี
อายุสามสิบเจ็ดปีแล้วครับเด้อ นะครับอายุเป็นสามสิบเจ็ดปี อายุสามสิบเจ็ดปี เอาพิจารณาเบิ่งครับ ใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อ ขอให้ดวงวิญญาณเพิ่นไปสู่สุคติ สู่สวงสวรรค์ สัมปรายภพ ขอให้พี่น้องโชคดีนะครับเด้อ เฮงเฮงรวยรวยโชคโชคมันมันทุกท่านทุกคนนะครับ เดี๋ยวจะมาพบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สำหรับแนวทางตัวเลขอายุ ในมื้อนี้พ่อเฮงก็ต้อง ยุติคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับให้พี่น้อง โชคโชคมันมันร่ำร่ำรวยๆกันทุกท่านทุกคนครับสวัสดีครับผม